สวัสดีค่ะทุกคน
ยังกี่ดังแหงเป็นรออยู่เหมือน เย็นออกแล้วก็ยังแหงติดดัง
เป็นน้ำมูกแม่ผัดวัดลงคอ <coughs> แม่ผัดเป็นสเลดแม่ผัด สวัสดีค่ะทุกคน ป้าลุง วันนี้เราจะไป ไปไหน ไปไหนไม่รู้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ไม่รู้จะไปไหน ไปที่ชอบที่ชอบไหม <laughs>
คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าก็ ไปไหนก็ไปหาแม่คิดมาก ปลายทางไม่สำคัญและระหว่างทางสำคัญกว่า ความสุขก็คือได้นั่ง กินลมชมวิวไปเนี่ย
ไปที่ชอบ ไปเถิดทั้งคู่ <laughs> ไปสู่ประตูสวรรค์
แบบเออ
<coughs> เฮ้ยนะ
จะหลัง
ค่อยกับบ่ฮู้ว่าค่อยสิบ่าวเพชรสิพาขอยไปไส แล้วค่อยก็จะไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปไปตามดวงอย่าห่วงชีวิตแม่
อืม
แล้วแต่พรหมลิขิตชีวิตไปตามดวง
เออ ไปก็ไปไม่ว่ากัน เนอะมานา
ชีวิตคนเราเกิดมาชาติเดียวใช้มันคุ้ม
ใช่บ่คุ้มกับตอนบ่มีเงินนี่ละ
<laughs>
ถ้ามีเงินมันก็ใช้คุ้มหมดแล้วเนาะพี่น้องชีวิตคนเฮา
มัดสร้างมา
ถ้ามีเงินมันคุ้ม การใช้ชีวิตนะ
ใช่ จะไปไหนไปเนาะ
อยากกินยังกินอยากแดกยังแดก
กินอะไรกิน
อยากเที่ยวใช้เที่ยว ถ้าคนมีเงิน
อืม
ถ้าคนบ่มีเงินเนี่ยโอ้ย บ่ได้ก็สามารถ
อยาก
เฮาไปต้องแห่ง
อยากได้เพื่อนเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม ถ้ามีเงิน
พอมีเงินน่ะบ่อึดแต่ผู้ที่เขามาหา ไม่ บ่ต้องบอกกะมาว่าซั่นซะโอ้เจ้าคือรวยแท้ขับรถยี่ห้อแท้ว่า
ก็อยากเป็นหมู่เจ้าได้ดี
ป้า เจ้าคือใส่คำหุงแท้ว่าเต็มโตแท้ว่า อ่ามันมีดอกคนดักสลอสแหลเข้ามาในชีวิตนะบ่ได้ว่าแต่เขาเฮาก็ยังเป็นพี่น้อง
อืม
เฮาคือกันเอ้ยนี่คือเป็นตะรวยแต่ว่าเป็นตะเล่นน้ำเราแต่ว่าอ่าอ่านกินอ่านกินเออ
เราเรียนต้องการที่ใจ
อิ้วพี่น้องอ่านกิน ผ้าพันคอได้แม่ซักให้กูคืนได้นี่ ซักแห้งยามมื้อเช้าแล้วก็พันต่อบ่ได้ใส่อันเก่าตลอดอย่ากัดนะมันเป็นอะไรปากนั่น เออ โอ้ย บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วห้ามกัดผ้า
ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สองพันกว่าแล้ว
อืม ปากจะเปื่อยรู้หรือเปล่า ปากเน่านอนจืดรู้จักบ่นอนจืดนะ อืม
ต่อให้ทำลายร่างกายเป็นหมื่นครั้งก็ยังเหมือนเดิมมานะ
โอ้ยอยากกินกาแฟด้วยโอ้ย ร้านนะ ร้านกาแฟพ่อหาร้านกาแฟหน่อยนะ ร้านที่มันน่าอร่อยอร่อยเนี่ยนะ อยากกินกาแฟคือสิมีแฮงยาวๆ
เจ้าอยากกินกาแฟแต่รถค่อยอยากกินน้ำมัน
อ้าว ทำไมเจ้าไม่เติมล่ะ ค่อยจะเติมให้ยูสองร้อย
รอเมียเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้ก่อน
ไม่มีแล้ว ตอนนี้มีแต่ มีแต่หมอยกับหอยยิ้ม
เป็นหมอยพ่อก็จะดม
<laughs> มีแต่หมอยกับหอยยิ้มพี่น้อง เฮ้ยเนาะ สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ พูดมาแล้วมันรันทด ไม่พูดจะดีกว่า <laughs> เราความถูกเลยพี่น้องฟังมันเป็นตะเหล่าด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวจะหาว่า เขาทำอะไร
ขอทาน
<laughs> อันพูดแต่จ้องว่าไหวกับถ่ายเลย
ทุก โมเมนต์คนเฮาทุกคนมันมีภาระเนาะแต่ว่าเฮาบ่เว้าดอกเรื่องแบบนี้มันบ่เป็นตาเว้าพี่น้อง ทุกคนมันมีภาระมีปัญหาครอบครัวแต่ละคนมันมีหมด เพราะฉะนั้นเราเลือกที่เอาสิ่งที่ ฟังแล้วดูแล้วมันเพลิดเพลินดีกว่า บ่เอาเรื่องทุกข์ยากเนาะพี่น้อง เพราะว่าความทุกข์ยากเนี่ยถ้าเล่าไปแล้วมันก็จะตำหลายๆคนคือกันเนาะพี่น้อง สำหรับคนรวยเขาอาจจะไม่คิดอย่างเงินพันเขามันมันบ่มีค่า แต่มันหลักมันสำหรับมันมีค่าสำหรับคนจนแบบเฮาเลยพี่น้อง อืม
คนไร้ค่าของเขา รู้หรือเปล่าคือหัวใจพี่
โอ้ยถักเปียสวยจังเลย ผมเพิ่นก็เริ่มงามเลย แม่ก็ถักเปีย โอ้แม่ห่วงนอนได้อยากนอนได้ไม่ได้กินกาแฟเนี่ย ซักผ้าแล้วเรียบร้อยมื้อเนี่ยเฮ็ดเวียกเคลื่อนเวียกซานแล้วเรียบร้อยได้ข่อยนะ พ่อใหญ่เพชรเว้าจนเว้าใส่ข่อยป้า ผ้านี่แม่สิซักคู่มือคู่มือ สองมือซักเถื่อพี่น้องเต็มถังสองมือคือเต็มถังสองมือคือเต็มถัง เปลืองที่สุดก็คือแฟบน้ำยาปรับผ้านุ่ม ในเฮือนนี่
เพราะว่าข่อยก็ซุมื้อนี่ข่อยก็ใส่เสื้อผ้ามือต่อมือเลยเลยพี่น้องเอ้ย
ถอดออกแล้วก็เปลี่ยน
ถอดออกคือเปลี่ยนหมด
คอยผัดบังเอิญตอนนั้น
นอกจากตัวก็ใส่ยามมื้อคืนนอน ตื่นเช้ามาข้อยก็ใส่ตัวเก่าเพราะว่ามันทันได้เลิก
แต่ว่า คู่มือเนี่ยมันดีทำไมคือสมัยตะกี้ไปหยองมือสักมือนะโอ้ตายคงคงบ่ไหวละคงทำไม่ได้แล้ว เออ ทุกวันนี่มันดีโยนลงถังแล้วก็เปิดน้ำใส่ปั่นโลดพี่น้อง อืม คนมันก็เลยสบาย สะดวกสบายในการ ซักผ้าซักแพรเนาะพี่น้องเนาะ ไปข้างทางอะเจ้าบ่บ่มีหมองซักผ้าแวะ เออปั่น อันแห้งบ่พอบ่มีเครื่องอบให้อีกบ่ต้องตาก <laughs> อบให้แห้งไปเลยแล้วก็ใส่ได้เลยว่าซั่นซะมิแต่ว่าผู้ใดใส่เสื้อผ้ารีดก็เอาไปรีดแค่นั้นเสียปลั๊กรีดเอา คือข่อยปบ่แล้วข่อยบ่เคยใส่เสื้อผ้ารีดดอกเพราะว่าเสื้อผ้าคนมันบ่ได้เป็นตาเอาพี่น้องมันเป็นมันส่วนมากก็มีแต่เสื้อยืดเสื้อ ที่อัน เอฟ ซี ฝากมาให้ข่อยข่อยก็เก็บใส่จนเขาจนแก่ ข่อยเบื่อข่อยก็พับใส่กล่องแม่นข่อยคือพ่อเขาเอามาใส่อีกข่อยนะ
อันมองซักผ้านะว่ามันว่าบ่ดีเลยหนึ่งมีไฟให้ใส่ สองมีอินเทอร์เน็ตให้เล่นฟรีเลยพี่น้อง
ยากัดผ้า
เนาะแม่มองเอาไปซักกันเนาะ
ก็แล้วแต่มองแล้วแต่มอง
เออมีฮอดไฟไฟให้ใส่ฟรี
แล้วแต่มองจ้าพี่น้อง
อืม
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง มันก็จะเป็นแดดแดดครึมครึมเมื่อเช้านี้แดดแดดเขาเลยมันซักผ้าแห้งบัดละละคอยเก็บดอกของข่อย ตากแดดละแห้งเสื้อผ้านี่เด้อถ้าซักแล้วแล้วเราไปตากแดดนี่โอ้มันสิหอมจ้ะพี่น้องหอมเสื้อผ้าหอมแดด อืม หวยลาวเมื่อคืนไผถือพี่น้องคอยซื้อห้า คอยซื้อสองห้า เอ๊ะมันมาออกห้าสอง สี่สองข่อยก็ซื้อสี่สองข่อยก็ซื้อสามสองข่อยก็ซื้อห้าสองข่อยบ่ซื้อมาสีแม่มึงนี่ เหลือใจอยู่นะ ออกเลขมาพ่อใหญ่เพชรฟันว่าแล้วสูบยาบ้าว่าซั่น เอาฟันแบบนั้นก็มีแต่เลขมาอันตัวว่าซั่นเลขมาก็สิบสองห้าสองเก้าสองว่าซั่น มันออกเลยเก้าสองก็ออกไอ้เพชร
มา
อืม
จะได้เนาะ
มันออกเก้าสองห้าสอง
เขาบอกเจ้าเรียกยาบ้าเด้อ
เลขยาบ้าพ่อใหญ่เพชรบอกข่อย
เรียกมายาบ้าก็มากันเดียวกัน
เสียดายจอยจอย เก้าสอง ข่อยซื้อสองหาสองเก้า <laughs> เก้าสองสองเก้าก็บ่มี ก็จะไว้ไปจากหัวให้เราซื้อเลข ซื้อแบบนี้ก็ถูกตายหาแล้วเนาะ
จะมันคือออกครับของเจ้า
ซื้อเลข ซื้อเลขบอกกลับอืม
หมดเลยเนาะ
แม่น
จะซื้อสี่สองหกสองห้าสองจะบ่เอาไปหมดเลย
บ่ หกสองเขาก็ซื้อคืน ลืมหาสอง
เจ้าบ่อยากได้เงินบ่จะซื้อแบบ
สงกระใส อ้าวโซเฟอร์ก็ขับไปโซเฟอร์ก็ได้ โซเฟอร์ใส่เสื้อสีแดง ถึงเขาตัดแล้วพี่น้องเขาตัดแล้ว เขาตัดแล้วจ้า ไหลไปอยู่ข้างหลังแล้วบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
พี่น้องคิดมึงเลยว่าคนเฮาเก่งซ้ำใดเนาะภูเขาทั้งลูกก็ตัดได้เนาะ
เขาตัดไผมากกะลงเลยพี่น้องไผมากกะลงถ่ายรูป
โอ้มันเป็นจุดอ่า
ต้องมีโดรนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
ต้องมีโอ้ลอง มีโดรนถ่าย ถึงจะสวย เวลาเราขับรถไปเราก็ถ่ายบนบนมุมเทิงหลังคาเขาเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นรถแล่นขึ้นเนาะ
อืม
แต่ว่าโหนี่ล่ะเอฟซีจะถามว่าเขาเห็นเจ้าเลี้ยงดูดมาเป็นปีแล้วเขาเห็นเจ้าซื้อ
เออ บ่ได้ซื้อแล้วพี่น้องเฮาก็บอกเราจำเป็นปานนั้น
มันแพงเลยพี่น้อง
มันแพง
มันก็มีอยู่สี่ห้าพันนะแต่ว่ามันบินได้ท่วมราคารถแต่เสือ
เอา
มันอยากได้มันก็อยากได้อันบินสูงๆหมดแล้วเนาะ
กาแฟสด กาแฟสดอีกสองร้อยเมตรว่าซั่น
เงินสองหมื่นหมดแล้ว มันบินได้
หากินร้านกาแฟกัน
สูงๆมันก็โตแพงเลยสองสามหมื่นหมดแล้ว
อ๋อในบ่ร้านกาแฟ
กาแฟสด
อืม
เอาร้านน่ะ อันนี้คือประตู บอกว่าอะไร
ไม่รู้
เออนึกว่าบอกว่า
เข้าเขต
เดี๋ยวรถ ของเขตมุกดาหารยังกะว่าไปแล้วเนาะ
เข้าเขตอันกาฬสินธุ์
อ๋อยังเป็นมุกดาหารอยู่เลย
ยังเป็นมุกดาหารอยู่ มุกดาหารนี่โคตรใหญ่โคตรกว้างพื้นที่เขาอ่ะพี่น้อง ธรรมชาติเป็นอันสวยงามไปหมด อืม
เพราะว่ากาฬสินธุ์มันมันเหลือตั้งแปดสิบสองกิโลนะ อ่า
เออแล้วจะพาไปไซดิ
ครับแสดงว่าไปตามผมลิขิต <laughs> ไปตามดวง ก่อยขึ้นนอดสะพานพี่น้องก็อยากไปเล่นก็เลยชวนเมียคอยไปเล่น โคราชจะกินได้กลับหรือบ่มื้อนี้ ถ้าบ่ได้กลับหาโตเตนอนอยู่ใต้สะพานพุ่นล่ะ
นอนในรถ
นอนในรถนะ
คักเนาะ
อ่าว่าหยังดอกข่อยเดือนมีเต็นท์มีสากข่อยปูนอนข้างรถข่อยรถ
อืม
ไอ้ลูกกับเมียเขานอนในรถมีแห้งกับพ่อ
อืม
ข่อยปูสาดนอนข้างรถเลยข่อยน่ะ
เออ
ยุดยานยุ่งเหงาบ่ได้ยากดอก
เอาที่สบายใจ
จะไปสะพานเทพสุดาครับพี่น้องครับ
เลิก
ใช่ กาฬสินธุ์นนท์แหละ
ไปบอกทำไมอ่ะ
เอา ก็เมียถามอยู่สามสี่ห้าครั้งแล้วนะ
เออเนาะ
บอกว่าอยากจะไปวัดใส่ล่อเบิ่งเด้อพี่น้องนะ ไปเหมือนรถขายโอ่งนี่แหละ
อืม
แต่ก็อยากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้
อืม
แต่ไปไหนมาไหนมีพี่น้องมาให้กำลังใจแล้วทำให้เรา
อ่ะก่อนสิจบคลิปเบิ่งถนนอีกก่อน
มีความสุขนะพี่น้องนะ
อ่ะพี่น้อง
เห็นแล้วมีกำลังใจในการทำคลิป
ดูถนน สวยงาม นี่คือประเทศไทยนะคะทุกคนสวยไหม ถนนโคตรสวย
นึกนึกว่าเกาหลีเนาะ
อืม
นึกว่าญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะ